สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมาแยกกอของ นกหัสดายุนะครับ เป็น บอนสีตับรามเกียรติ์นะครับ ครับวันนี้ผมได้มาฟอร์มกออีกเหมือนกันนะครับ น่าจะมีหลายต้นเหมือนกันนะครับ วันนี้ นะครับ กระถางเล็กๆเช่นกันนะครับ ปกติน่าจะต้องต้นใหญ่ใบใหญ่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมาลื้อดูกันนะครับ ต้องเอา ไอ้นี้ออกก่อนครับไอ้ ที่ค้ำบอนนะครับ ตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ ใบเสียหายก้านเสียหายได้นะครับ เอาไม้ค้ำออกแล้วนะครับนี่ฮะลักษณะต้น เจ้าของเก่าเขาจะเลี้ยง ในร่มอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแยกกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหนเนาะ ดินก็โอเค
จะมีหัวไหม
ลองลุ้นดูครับลุ้นดูก่อนครับมีหัวไหมครับ เจ้าของเขาการันตีว่ามีหัวนะครับ ผมก็เลย เอฟมาครับ มาลุ้นกันครับ ต้นมัน อ่อนแอ เลยกันครับ รากก็เยอะนะครับ รากเยอะเยอะมาก เดี๋ยวเราไปล้างน้ำกันดูนะครับ นี่ครับ นะครับ ลุ้นกันครับ มันจะมีหัวไหมครับ ลุ้นกันเนาะ แต่ว่าต้นเยอะมาก เห็นแล้วครับเห็นละเห็นละ น่าจะมีครับ ลุ้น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  นี่ครับเขี้ยว หลอดเนาะเขาเรียกว่าหลอดนะครับนี่ กำลังขึ้นมาใหม่ก็มีครับ เห็นเลยใช่ไหมครับมีหัวแล้วครับ มีหัวเนาะแต่ไม่ใหญ่มาก โอ้ ไม่ใหญ่ไม่ใช่สิครับมันเป็น ต้นเดียวกันหัวเดียวกันนะครับทั้ง 5-6 ต้นนี้ครับ ใหญ่ครับใหญ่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  ล้างให้สะอาดนะครับจะได้เห็นเขี้ยว เห็นเขี้ยวเห็นหน่อมันครับเวลาเราแยกกอจะได้ไม่ ตัดเขี้ยวตัดหน่อมันนะครับ เพราะเป็น บอนสีที่หายากนะครับเป็นบอนสีโบราณเนาะ อันนี้อยู่ในตับรามเกียรติ์นะครับ นกสดายุ ครับโอ้โห เนี่ยครับ หัวใช้ได้เลยครับเขี้ยวโคตรเยอะครับ นี่ครับรากก็เยอะต้นก็เยอะครับ เขี้ยวก็มีครับ เยอะมาก โอเคครับนี่ครับเดี๋ยวเราไป แยกต้นกันครับ ครับ นี่ครับสวยๆครับ นกสัตดายุ
หัสดายุ
นกหัสดายุนะครับพอดีพูดผิด <laughs> นะครับ จำชื่อไม่ค่อยได้ครับ สวยๆครับ นะครับจะมาแยก ต้นกันครับ รากมันจะพันกันครับเวลาดึงออกก็ระวังนิดนึงครับ หนึ่งต้นนะครับ ต้นเล็กนะครับมีเขี้ยวด้วย ติดไปด้วยครับ สองต้นแล้วครับ มีเขี้ยวน่าจะยาวนะ ตัดตรงนี้ก่อนละกัน สวยครับสวยนะครับกิ่งนี้สวยมาก แต่ว่าใบน่าจะหักไอ้ก้านน่าจะหักนะครับ ก้านหนึ่งไม่เป็นไร ได้มาแบบนี้ครับ สามต้นแล้วนะครับ
ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ
ครับ สี่ต้นแล้วนะครับ ดูมีหลอดกำลังขึ้นนะครับ เขี้ยวเยอะมากครับ เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ติดเขี้ยวไปด้วย 5ต้นแล้วครับ2ต้นนี้น่าจะเป็นต้นแม่เนาะ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงครับ โอ้มี หน่อด้วยตรงนี้ นี่ครับ สวยครับ สวยมาก นะครับ นี่ครับ ต้นแม่นะครับ อันนี้ผมเอาจะไว้ ตั้งแม่พันธุ์นะครับ มีหลอดแล้วนะครับใบใหญ่สวย ถ้าเขาได้อยู่ในกระถางที่กว้างกว่านี้ มันก็จะโตไวนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับดินที่เราผสมด้วยนะครับ นี่ครับจำนวนที่ได้เนาะ1 2 3 4 5 6นี่7ครับ7ต้นครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ